สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมค่ะกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำคลิป random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่เพื่อนๆที่เปิดมาเจอด้วยความบังเอิญก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้เลยนะคะ กับหัวข้อศรัทธาปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีคุณนิรันดร์ค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ใครเข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจนนะคะ พิมพ์เก้าเก้าเก้านะคะใครเข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจน พิมพ์เก้าเก้าเก้านะคะ เสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่า สวัสดีคุณสาวค่ะ คุณเบญยดา คุณนิรันดร์ยินดีต้อนรับนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีพลังงานดีๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีพลังงานดีๆ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ ชัดเจนเนาะ เสียงชัดภาพชัดเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ มานั่งอ่านไพ่ใต้ต้นลำไยจ้า มามามานะคะ มาพูดคุยกันนะคะ ยามเย็นนะ แชร์ไปไหนก่อน แชร์ไปกลุ่มก่อนนะคะ ขอให้มีพลังงานดีๆค่ะ มาพร้อมแล้วค่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ยกมือขึ้น ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น <laughs> มีน้องหมามานั่งเฝ้านะคะ โอเค ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็จะใช้สำรับนี้นะคะ ในการอ่านหัวข้อศรัทธาปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะ ระวังมดกัด <laughs> ไม่มีไม่มีนะคะ คุณนิรันดร์คุณ อรพิน คุณสุภสุภาวินีนะคะ คุณตุ๊กตาพร้อมแล้วค่ะ รักครั้งใหม่กับเธอคนเดิมนะคะ คุณนิลยานะคะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็รับพลังงานดีๆ อุ้ยโชว์น้องแหวนก่อนนิดนึงนะคะ วันนี้ได้น้องมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไหมทองกับยูนาคาย ได้หินถูกหวยกับหินเสริมดวงเรื่องการเงินนะคะ ใครแบบว่าอยากเฮงอยากปังนะคะ อยากมีโชคก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้รุ่นนี้สามเก้าเก้านะคะเป็นแหวนที่ปรับขนาดได้นะคะ สวยมากสั่งทำพิเศษเนาะ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นช่อมะกอกกับไหมทองนะคะ สองห้าเก้า ส่งฟรีนะคะ รุ่นนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ ที่ใบเตยใส่อยู่นะ ใครสนใจก็แคปรูปนะคะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ไหมทองก็เสริมเรื่องเงินนะคะ โชคลาภ แล้วก็ดึงดูดโชคดีๆนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลย ต้องดุน้องหมาเพราะว่าน้องเสียงดังนะคะ เจ้านินจา เงียบๆคุณแดงจิ๋วสวัสดีค่ะ ขอสามใบแรกนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเป็นพิเศษหรือเปล่านะสามใบแรกนะคะ ลืมถามคุณใบเตยเลยแหวนที่ได้มาพอจุดกำยานแล้วต้องท่องบทอะไรก่อนใส่ไหมคะท่องบทสวดพระคาถาเงินล้านเก้าจบนะคะในกล่องจะมีหนังสือสวดมนต์ให้หนึ่งเล่มเนาะก็สามารถสวดเสริมดวงได้เลยนะคะคุณโอฟาร์มสวัสดีค่ะคุณปัทมาสวัสดีค่ะ โอ้ ดีใจจังวันนี้มาทันเยี่ยมเลยค่ะมาทันถูกจังหวะพอดีเลยนะคะไพ่พระมหากัจจายนะขึ้นมาไพ่พระสังกระจายขึ้นมานะคะสิ่งดีๆบังเกิดนะคะสวัสดีหมอใบเตย คุณหมอไก่เต้ย <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณสุภาวินีขอบคุณเช่นกันค่ะอ่าขึ้นมาเป็นพระสังกระจายนะคะต้องบอกว่าตัวเราเองจะมั่งมีสีสุขนะคะจะมีความสุขกายสบายจิตสบายใจมีโชคนะคะมีความฉลาดหลักแหลมนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยพูดจาอะไรคำพูดมีน้ำหนักพูดแล้วน่าเชื่อถือนะคะคนก็ค่อนข้างให้เครดิตตัวเราด้วยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของสิ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พลังงานของเรามาใบแรกก็ดีงามสยามประเทศเลยจ้า ไพ่ควายธนูขึ้นมานะคะดูน่ากลัวไหมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่รุนแรงนะคะเป็นเรื่องของดวงแข็ง เป็นเรื่องของการปกปักรักษาคุ้มคุ้มภัยเนาะอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีกำลังจะออกจากชีวิตเราไปนะคะ คุณเบญจมาศยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้ใครแชร์แล้วขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีโชคนะคะรุกขเทวดา ว้าว บ้านใครที่มีต้นไม้ใหญ่นะคะมี ลำธารหรือต้นไม้นะคะต้องบอกว่ามีรุกขเทวดาสถิตอยู่ตรงนั้นนะคะคุณน้องสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะนี่เลยนะเห็นไหมต้นไม้ลำธารสถานที่ที่คุณอยู่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งคุณชอบสวดมนต์ยิ่งคุณชอบเปิดบทสวดนะท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญไปกับคุณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเนี่ย นะสวดต่อเนื่องได้เลยนะคะมีเทวดาประจำตัวปกปักรักษามีรุกขเทวดาอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ต้นไม้แถวนี้ก็มีนะคะ พลังงานขึ้นมาดีนะคะ บ้านติดทะเลอ่าติดน้ำก็ดีค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพระแม่คงคา คุ้มครอง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเราไป แมลงภู่คำหลวงนะคะ ใครทำการค้าการขายนะคะทำธุรกิจนะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะ ประสบความสำเร็จ ไพ่สี่ใบนี้คือไพ่ที่ให้ความหมายในด้านดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิชอบทำบุญด้วยอะไรก็ดี ชอบช่วยเหลือผู้คนก็ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับคุณที่สำคัญหนุนให้ดวงของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ไม่ขัดสนนะคะ คือไม่ได้อยู่ในจุดที่ลำบากจนไม่มีกินอ่ะต้องบอกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะไม่ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีแต่มีอยู่มีกิน มีเหลือเฟือแน่นอนนะคะ จนเราได้แบ่งปันผู้อื่น ไพ่พระแม่โพธิ์ศพขึ้นมา ก็เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ คุณกมลวันยินดีต้อนรับนะคะ คุณชาลินีสวัสดีค่ะเอ่อ คุณนิลยาบอกว่าเปิดพระคาถาเงินล้านทุกวันก่อนทำงานเยี่ยมไปเลยค่ะ บทนี้ก็จะเป็นบทเสริมดวงโดยตรงเรื่องการเงินเรื่องโภคทรัพย์บางคนเนี่ย ยังไม่เชื่อนะคะ อันนี้คือ มันก็แล้วแต่ความเชื่อต้องบอกว่าอย่างเงี้ยส่วนตัวใบเตยเองสวดมา มาเข้าปีที่สามปีที่สี่แล้วนะคะ คือแบบ มันก็ดีจริงๆอะ จากที่เราแบบอาจจะไม่ได้มีมามากมาย แต่มันก็พอทำให้เราได้แบบพออยู่พอใช้พอกินอะนะ มันก็มีอะไม่ขัดสนจริงๆนะคะ ไม่พอมีโชคก็มีโชค อันนี้เคยเล่าแล้วนะคะว่า ไม่เคยมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลย แต่เริ่มมาสวดอ่ะ มันก็เริ่มมีโชคแบบ ตอนนั้นถูกหวยทุกเดือนอ่ะ เออ เดือนละสองครั้งถูกหวยตลอด คือเป็นปีที่แบบเฮงมากเริ่มสวดนะ หลังจากนั้นเราก็ได้มาทำอย่างอื่น ทำงานอื่นนะคะ ก็พออยู่พอกินพอใช้ ถือว่าไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้เสริมดวงเรื่องการเงินได้ดีมาก แล้วก็ ถ้าคุณชอบตักบาตรชอบชำระหนี้สงฆ์หรือว่าทำบุญด้วยการบริจาค อันนี้ยิ่งเสริมดวงคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบสวดอยู่แล้วก็สวดต่อเนื่องได้เลย เพราะว่ามันเสริมดวงได้ดีจริงๆค่ะเนาะประมาณนี้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาก็ทำบุญนะคะทำบุญเป็นการถวายอาหาร ทำบุญเป็นการบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ได้ทุกอย่างคือมันเสริมดวงคุณได้ดีหมดเลยสี่เจ็ดแปดเพิ่งถูกไปโว้ เลิศเลิศเลิศนะคะ คุณแมวสวัสดีค่ะ คุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับยามเย็นนะคะ มาส่งพลังงานดีๆเนี่ยนะ นี่แค่เปิดมาแบบห้าใบเนี่ยไพ่ดีทุกใบเลยนะ ดีทุกใบจริงๆ หลายๆคนบอกว่าเออถ้าดวงยังไม่เปิดทำยังไง คือกำลังบุญหรือเสบียงบุญที่เรามีแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ สวดบทเดียวกันบางคนเขาก็เห็นผลเร็ว บางคนเห็นผลช้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญ บุญเขาเรียกอะไรบุญที่ทำกรรมที่สร้างด้วยนะคะก็ต้องเร่งสร้างเสบียงบุญเพราะว่าจะเบิกบุญมาใช้เราก็ต้องมีทุนเดิมมีของเดิมอยู่แล้วหรือถ้าเรายังไม่มีเราก็ต้องเติมเสบียงบุญเข้าไปทุกวันอะไรที่มันเป็นการช่วยเหลือสังคมได้ก็ช่วยเหลือไปหรือว่าคือทำแบบที่เราไม่เดือดร้อนตัวเองทำไปเถอะเพราะตรงเนี้ยมันจะเสริมดวงคุณเนาะเพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหลายใบมากนะคะทั้งเทวดาประจำตัวทั้งพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาพระสังกัจจายหรือที่บ้านใครมีพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายนะมีทั้งสามท่านสามองค์เลยเนี่ยแบบโอ้ยนะ เฮงปังนะคะเฮงปัง เออเฮงปังเฮงปังนะคะอะดูต่ออีกสักหน่อยนะคะ อ่ะน้องหมามา เอ้ยเครือข่ายไม่เสถียรเหรอ อ่ะตอนอ้าปากอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะเมื่อกี้เครือข่ายไม่ดี <laughs> โอ้ยนะเธอจะมาค้างตอนฉันอ้าปากไม่ได้เด้อนะเอาอีกแล้ว รอสัญญาณ อืมมา ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไหมไม่นะมันก็ปกติอยู่นะมันก็เต็มทุกขีดแต่ทำไมมันขึ้นมาว่าเครือข่ายไม่เสถียรอ่ะดูต่อนะคะ วันเกิดสามสิบเอ็ดไปทำบุญถูกหวยด้วยค่ะอุ้ยเลิศปังค่ะเลิศปังนะคะ ดีงาม อ่ะดูต่ออีกสักหน่อยก่อนจะจบคำทำนายนะคะ เมาส์มอยกันไปตามแบบว่า เนื้อผ้า อ่ะเริ่มร้อนนะคะเริ่มร้อนอ่ะสัญญาณไม่ดีอีกแล้ว มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ อืม เออ เราก็งง แล้วน้องก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะ <gasps> ร้องไห้ อ่ะมาก่อนจบคำทำนายนะคะ ห้าใบ เพราะว่าดูท่าแล้วต้องรีบไปสวดมนต์นะเนี่ย อืม เดอะสเตรงขึ้นมานะคะพร้อมกับเก้าถ้วยพร้อมกับอัศวินถือถ้วยแล้วก็ราชาถือไม้แล้วก็ห้าไม้นะคะแล้วก็แปด แปดถ้วยเนาะสถานการณ์บางอย่างดูวุ่นวายแต่ควบคุมจัดการได้นะคะอยู่ดีมีสุขนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันก็อย่าลืมทำบุญด้วยการใส่บาตรตักบาตรนะคะหลุดอีกแล้วเออมันหลุดหลายรอบแล้วสงสัยวันนี้ยังไม่ได้สวดมนต์นะคะปกติใบเตยจะสวดตอนเช้าไงเออพอวันเสาร์อาทิตย์เราก็แบบว่าเลทนิดนึงนะคะมาสวดช่วงเย็นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จลงไลฟ์ก็จะไปสวดมนต์ต่อก็ถือว่าไพ่ขึ้นมาห้าใบแรกเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรับเอาแต่ส่วนที่ดีๆไปนะคะก็พิมพ์แปดหนึ่งแปดหนึ่งรับพลังงานดีๆเนาะส่วนใครที่แบบว่า อยากบูชาน้องแหวนนะคะหรือว่าอยากเอาไปใส่เสริมเสริมดวงเสริมแบบว่าเป็นเครื่องประดับได้ด้วยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะช่อมะกอกกับไหมทองแล้วก็ไหมทองกับพี่หินถูกหวยแบบนี้นะคะสวยมากเลย โชว์นิดนึง นี่นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆอีกอ่ะรุ่นที่บูชาตามกำลังทรัพย์นะคะ อันนี้ประชาสัมพันธ์ก่อนลงไลฟ์ไปสวดมนต์นะคะ รุ่นบูชาตามกำลังทรัพย์คือรุ่นพี่เปียปีเสีย <laughs> ปีเสียแบบนี้นะคะ นี่เลย เห็นไหมอ่ะอ่ะใส่ให้ดู นี่นะคะ อันนี้ รุ่นนี้นะคะจะเป็นปีเสียนำโชคนะคะ อ่า นี่นะคะ อุ้ยสีแดงเหมือนกันเลยเข้ากันประมาณนี้ อันนี้บูชาตามกำลังทรัพย์จะมีสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวนะ ใครที่แบบว่าชอบรุ่นรุ่นที่แบบว่าบูชาตามกำลังทรัพย์ก็สอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอุณาโลม แล้วก็มีไหมทองนะคะ มีหลายรุ่นเหมือนกันนะ อืม อันนี้พี่ พี่จิ้งจอกนะคะ อันนี้ก็บูชาตามกำลังทรัพย์นะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า นี่นะคะ ใส่ให้ดูก่อน อันนี้ก็บูชาตามกำลังทรัพย์นะ ใครชอบแบบไหนก็ไปดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นช่อมะกอกนะคะ สวยงาม รุ่นนี้นะคะ นี่ใครชอบแบบไหนก็แคปรูปนะคะ สอบถามได้นะคะ ส่วนปีเสียรุ่นนี้ก็สองเก้าเก้าส่งฟรีนะคะ นี่ปีเสียแบบนี้ เป็นหินถูกหวยนะ เออ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นพี่นินนะคะสองเก้าเก้าเป็นตะกรุดพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็หินทรายเงินเนาะเป็นตะกรุดพระพิฆเนศปางเด็กอันนี้ก็สองเก้าเก้านะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเนาะแล้วเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ฟังจนจบไลฟ์เนาะ เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปสวดมนต์แล้วนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะหืม